สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี่ฉันไปตลาดแล้วฉันไป เห็นพริก ฉันก็เลยซื้อมาด้วย <laughs> ฉันเห็นเม็ดมันน่ารักดีพี่น้อง ฉันเอาไปชิมแล้วมันเผ็ดอยู่ แต่ก็ไม่เผ็ดเหมือนพริกบ้านเองอะเนาะ ก็ ซื้อมาสองต้น ต้นนี้ กินได้ ต้นนี้เขาบอกว่ากินไม่ได้ <laughs> ฉันก็เลยถามว่า ฉันจะซื้อไปเอาเม็ดมันนี่ เดี๋ยวฉันเอาไปไว้ในบ้าน บ้านกระจกได้ไหมวางหน้าต่างได้ไหมเขาบอกได้ เอาไว้ วางเราไม่ต้องรดน้ำหลาย เขารดมาให้แล้วเนาะยังแฉะเออ นี่ ฉันเห็นเขาปักเอาไว้มันปักรูปเอาไว้มันเป็นรูป ผึ้งสงสัยปลูกให้ผึ้งเนาะ จ้ะแต่ว่าก็หมดดอกแล้วผึ้งกินอะไร เนี่ย เขาบอกกินไม่ได้ พริกมันกินได้ทุกพันธุ์ไม่ใช่นี่ นี่ตุ้มๆก็มีเนี่ย ยังไม่ ลูกใหญ่เนาะ มันกินได้ทุกพันธุ์ไม่ใช่นี่พริก ฉันก็ไม่รู้ <laughs> นี่ ต้นน้อยนี่ ฉันเด็ดไป ตำแตงเมื่อวานนี่ เผ็ดอยู่จ้ะ เพราะว่าในกระดาษเขาเขียนบอกเนาะว่า มันเผ็ดเนาะ แต่ว่าเผ็ดสำหรับ คนเยอรมันเนาะมันก็ไม่เผ็ดสำหรับคนไทยหรอกเนาะเขาก็บอกวิธีรดน้ำวิธีเก็บเนาะ เอาไว้กี่องศาในบ้าน <laughs> ไว้หน้าต่างเนาะ นะ ไว้หน้าต่างครัวเนาะ <laughs> ไม่รู้มันจะอยู่นานหรือเปล่าพี่น้องเม็ดมันน่ารักน่ารักด้วย น่ารักเนาะเม็ดน้อยๆด้วย จะเป็นพริกขี้หนูบ้านเองนี่ฮึ เนาะสงสัยจะเป็นพริกขี้หนูบ้านเอง ที่ไปเก็บในดงนะพี่น้องดงนางดำอะเนาะ คนบ้านเราเรียกดงนางดำคนเดี๋ยวนี้จะรู้จักไหมนะดงนางดำดงนางดำก็ดงที่เป็นสนามบิน โคราชอะเนาะ ไปเก็บกระยาแต่ก่อนทำไมเป็นเด็กหน่อยเนาะไปเก็บในดงจ้ะต้นใหญ่ๆบางที่เก็บไม่ถึงพี่น้องมันสูงมากต้นมันอยู่ในดงหลายปีแล้วเนาะในป่าโจดน่ะ ไปกระยาไปหาเก็บโอ้ยเผ็ดมากเลยแหละพี่น้อง เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งในเพชรลูกลูกดิบดิบแบบว่าเขียวๆอย่างงี้เก็บมานี่ ตากแดดครัวตำนี่ เผ็ดเหมือนกัน เนาะมีดอกอยู่ ถ่ายย้อนแสงแสงมันไม่พอมันเลยเป็น ยุบยุบยุบเนาะ กล่องกล่อง เนาะฉันจะกินพี่น้อง <laughs> เขาบอกกินไม่ได้พริกมันต้องกินได้เนาะ นี่ต้นนี่ ไอ้กะเพราพี่น้อง กะเพราฝรั่ง <laughs> แต่เขาเขียนว่าไทยบาซิลิคมเนาะเขาบอกว่ากะเพราไทยแต่ว่า กลิ่นมันนะพี่น้องกลิ่นจะเหมือนกะเพรายังไงบอกไม่ถูกแบบ รสชาติมันอะมันไม่ใช่ กะเพราแท้บ้านเราน่ะที่บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร <laughs> แต่มันก็เป็นกะเพราน่ะมีกลิ่นกะเพราอยู่ เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่กะเพราดูไปนะ มันไม่ใช่กะเพราบ้านเองเนาะ แต่กลิ่นน่ะเป็นกะเพราแต่ก็ไม่ฉุนเท่ากะเพราบ้านเองนะ ฉันก็เด็ดไป ใส่กับข้าวอยู่แต่ว่ามันเปลืองน้ำนะพี่น้องนี่เขาปักกิ่งเอาเขาไม่ได้ปลูกเนาะ เขาไม่ได้เอาเม็ดปลูกนะปักกิ่งเนี่ย ถ้าเราไปปลูกมันก็ไม่รอดดอกหนาวแล้วเนาะ ฉันเอาดอกไว้เพื่อได้เม็ดเนาะ นี่ ช่อนึงเพื่อได้เม็ดนี่ ดอกสวยเนาะ ดอกสวย หอมหอม น่ารักน่ารัก <laughs> กินดีไหมพี่น้องนี่มีใครรู้จักไหมเนี่ย ว่าชื่อพริกอะไร มันกินได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าหมดลูกนี่มันก็ไม่เหลือแล้วพี่น้องเพราะว่าเขาปลูกขายแค่ปลูกขายให้เราโชว์เม็ดเนาะพอเม็ดพวกนี้สุกแห้งหมดแล้วมันก็ตายเนาะ มันไม่เหมือนพริกที่เราปลูกกับบ้านเราได้เก็บเม็ดไปเรื่อยอะเนาะ แต่ว่าต้นนี้ไม่แน่อาจจะปลูกได้พี่น้อง เนาะเดี๋ยวมันหมดดอกหมดเม็ดก็ลองเปลี่ยนกระถางดูเนาะ เปลี่ยนกระถางใหญ่ดูแล้วก็ รอมันปีหน้าเนาะ หน้าร้อนมา มันยังมีลูกอ่อนมีดอกหลายอยู่จ้ะ เนาะ จ้า ไปแล้วจ้าเอาพริก <laughs> เอาพริกมาอวด <laughs> พริกอยู่เมืองนอกดีใจพี่น้องถ้าไปเจอพริกถ้าไปเห็นพริกเนาะ ดีใจจ้ะแต่ว่าฉันไม่ค่อยเข้าไปในตลาดนี่แหละถ้าไปนะมันก็จะมีนี่แหละมีเรื่อยๆแหละแต่ว่าส่วนมากคนก็นี่เขาจะเอามาโชว์หน้าต่างเนาะเขาจะไม่เอามากินเขาซื้อมาแล้วเขาก็จะวางสวยกันหน้าต่าง เนาะแต่ว่าคนขายเขาบอกกินได้เนาะ เออเขาเอามาละบ่อยพี่น้องพริกกินได้อะ คนที่ก็ตลาดเนาะแต่ฉันไม่ค่อยไป เนาะเมื่อวานนี่ไปเดินเลยมองเห็นโอ้ยว่ะ สวยน่ารักซื้อไปก่อนกินได้ไม่ได้ก็ซื้อมาก่อนแหละ <laughs> เนาะมันสวยน่ารักจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า